สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ครอบครูและตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมก็กราบสวัสดีคุณพี่ ชื่ออะไรอ่ะ
ธนพงศ์เปาฮะ
ชื่อเล่น พี่เปา
อ่า
สระเอปอปลาสระอา
จ้ะ
แล้วนี่ไม่ไปศาลไคฟงนะ <laughs> วันนี้ พี่เปาก็มาถูกนะ
อ่า ถามเขาเรื่อย
ก็ โอเคเป็นอะไรพี่เปา
ๆเป็นปวดหลังปวด
ปวดหลังเป็นมากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่ อายุ20
อายุ 20ตอนนี้อายุเท่าไหร่
แต่เป็น 49แล้ว ก็กินยาไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ยอมหายสักทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
149 โอเคผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะช่วยฟรีนะที่ฟีนิกซ์เนี่ยแหละนะฮะที่ห้างพันทิพย์ประตูน้ำน่ะ อันนี้ก็เป็นชั้น M วันนี้เราก็นำหุ่นพยนต์นะฮะให้อาจารย์อาคม ซูมดูหน่อยนะฮะข้างหลัง หน้าไปซูมด้านหน้าก็ได้มา ขอพรได้วันนี้วันเดียวเลยนะฮะ พ่อร่ำรวยหุ่นพยนต์ท่านอาจารย์ลอยทองเงิน ปรมาจารย์หุ่นพยนต์ระดับของเมืองไทยเป็นครูเลย เอาละเมื่อกี้พี่เปาก็ ไปขอพรท่านแล้ว จะได้ร่ำรวยนะดีไหมฮะ
ขนลุกแบบ
ขนลุกเหรอมาเล่า
ขนลุกมากเลยคือแบบ
มาเมื่อกี้
ตอนไปนั่งคือขนลุกแบบ
ตอนไปไหว้พ่อหุ่นพยนต์พ่อร่ำรวยนี่ท่านเป็นพ่ออรหันต์แล้วนะในนิมิตนะ
อ่า ขนลุกแค่ ขนาดพูดยังขนลุกเลยแล้ว
ตอนนี้ยังขนลุกอยู่เหรอ
น้ำตาก็ไหล
โอ้
อ่า
ก็
พูดยังขนลุก
วันนี้จัดแสดงวันเดียวเอง
ไม่ อ่า
โชคดีนะเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเอากลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมเอากลับบ้านแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่า จะไป
เมื่อกี้ไปไหว้
ถ่ายรูปได้ไหมถ่าย
หรือถ่ายรูปเลยตามสบายเลย
อ่าเดี๋ยวรอให้เสร็จ
ถ่ายรูปฟรีเลย นี่เมื่อกี้พี่เปาไปไหว้ท่าน ขนลุกยังไงเล่าให้ผมฟัง
สู้ๆ
ขนลุกสู้ๆน้ำทั้งตัวเลยเหรอ
ทั้งตัว น้ำตาออก
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะออก
รู้สึกว่า
เหมือนกับมีบุญนะที่ได้มากราบไหว้
อ๋อโอ้โชคดีแล้วนะพี่เปา นี่ก็ วันนี้เป็นอาทิตย์ ที่29ธันวาคม
และเป็นวันพระด้วยนะ
อ๋อโอเคเลย
วันนี้เป็นวันพระ
โชคดีนะพี่เปานะ เอาละเดี๋ยวในส่วนของ การอุทิศเจ้ากรรมนายเวรที่ผมจะช่วยฟรีเนี่ยเป็นตรงไหนอะ
เป็น
เดี๋ยวพี่เปามีอะไรจะพูดเมื่อกี้
อ่า
ผมบอกวันพระด้วยและอะไรนะ
เป็นวันพระด้วยแล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุด
มันหยุดอ๋อ
งานด้วยแล้วก็ถือโอกาสว่า กะจะมาเจออาจารย์เอมมี่แต่ก็เจออาจารย์ก่อนแล้วก็
ดีแล้วดีแล้ว
ก็เลย
นี่มาจาก TikTok อาจารย์เอมมี่ใช่ไหมเนี่ย
TikTok
เดี๋ยวอาจารย์เอมมี่ก็จะมาแล้ว นะฮะ ดีแล้ว แล้วเป็นไรจะให้ผมทำอะไร
ปวดหลัง
คนหลังเดี๋ยวจะเอา คุณพ่อประหลัดขิกหลวงพ่อกล้วยวัดโฆสิตารามยุคแรกๆเลย ก่อนปี 2500 เนี่ยนะฮะท่านสักยันต์ไว้เต็มหมดแล้ว ผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ เป็นมากี่ปีแล้ว
ก็20 กว่าปีได้มั้ง
20 กว่าปีตอนนี้ 49ผม54แล้วนะฮะก็ห่างกัน
อ่า
ไม่กี่ปีเนาะของพี่เท่าไหร่นะ
49
49 5 ปีเองใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวพี่เปาลุก เดินดูสิปวดอยู่ไหม มันปวดตอนไหน
มันปวดตรงแถวเนี่ย
ลองเดินดูสิปวดไหม ถ้ามันหายปวดแล้วก็จบแล้วเพราะเราไปไหว้หุ่นพยนต์แล้วนี่
อ๋อ
ท่านจะเสกให้เราแล้ว ก้มลงดูสิ
ลองแตะเท้าครับ
ถ้ามันหายแล้วก็จบแล้ว เห็นไหม หายยัง
ก็ยังขัดนิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะ
เอาก้มอีกทีนึง เนี่ยก้มอีกทีนึง ดีไหม
ก็เบาเบา
เบานะเอาไปขอพรอีกทีอาจารย์อาคมพาไปขอพรอีกที
เบานะ
ให้หายเลยไปขอด้านหน้าเลย นะฮะแล้วก็มาหาผม มาหาผมมาหาผม อาจารย์อาคมมา เปาก้มลงทีหนึ่ง ก้มลง นี่ กระโดดตบ นี่กระโดดตบไปเรื่อยๆนี่ เก่งเก่งอ๋อพี่เปาเป็นมากี่ปีนะ20 ปี ที่ผมสื่อทางในดูนะกระดูกหลังเคลื่อนนะฮะต้นคอก็ไม่ดีเข่าก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีหัวใจกระตับก็ไม่ดี รู้ไหมพ่อหุ่นพยนต์น่ะนั่งก่อน ท่านอาจารย์ลอยโพเงินน่ะ ในตาม Google เลยนะตามประวัติท่านนะ ท่านเป็นหมอดูด้วย หมอรักษาโรคด้วย และท่านปั้นหุ่นเนี่ยท่านปั้นของท่านเองแล้วท่านบารมีอาจารย์ลอยท่านรักษาโรคด้วย เก่งไหมล่ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง หายทั้งตัวไหมเอาพี่ลุกดูดิ ลงยังเป็นมาตั้งแต่20 ปีนะลองก้มดูถ้ามันหายแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่ เป็นไงเล่าให้ผมฟัง
ก็ยังแบบขัดนิดนึง
0 ถึง 100อ่ะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เบาอ่ะ
0 ถึง
เบาอาจารย์
100 อ่ะนับเปอร์เซ็นต์0 ถึง 100% ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
60 70 80 70 80%
70% 70-80% อ้าวมาเดี๋ยวผมลงให้หน่อยหนึ่งเห็นไหม พ่อหุ่นพยนต์ช่วยพี่ไปถึง 70-80% แล้วอ้าวเดี๋ยว เอาคุณพ่อประหลัดขิกหลวงพ่อกลวยลงให้ อ้าวลองเดินดูลงยัง กระโดด ก้มลงอ้าวถึงพื้นนี่ ลุกขึ้น เป็นไงลงไหม0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
90อ่ะ
90แล้วนะฮะ ลงแล้วนะ
ลงแล้ว
โอเค
แต่มันยังขัดนิดนึง
มาหันขึ้นมาเดี๋ยวตบหลังให้หันหลังมา
ตก
ตบหน่อยนะ
เอาเลย
ขอลงไปวิทยาทานในโซเชียลหน่อยนะโอเค อ้าว เป้าเดิน ยังไง หายยัง ก้มลงอีกทีอ้าวเช็คร่างกาย ยังไง ลงยัง
โล่งเลย
0 ถึง 100ดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โล่งเลยฮะอาจารย์
โล่งเลยก็คือจบแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วถูกต้องไหม แต่มันไม่เป็นไรก็คือจบแล้วนะ นี่ แดนหน่อยแดนหน่อย เพลงอะไรนะจันทคมนี่เพลงอะไรนะ
คริสต์มาสครับ
ก็คริสต์มาส นี่ เจ๋งเลย happy ไหมพี่เปามาวันนี้ ถูกใจไหม
ถูกใจอาจารย์
ลองดูถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวด ก็คือ
แต่ถ้าสมมติว่ามันขัดเหลืออีกนิดนึงแล้วมันจะหายไหมอาจารย์
จบแล้ว นี่ตอนนี้มันหายยังอ่ะ
มันแบบขัดอ่ะ
นิดเดียว
นิดเดียว
มา ก้ม อ้าวเดิน
เบาเลย
เป็นไง
เบาเลยอาจารย์
หายยัง
เบาเลย
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อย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 
100 แล้วโอเคอ้าว โปรโมทพ่อแม่พี่น้องหน่อยพี่เปาอยู่ไกลไหมเนี่ย
อยู่สนามบินสุวรรณภูมิ
โอ้ยมาจากสุวรรณภูมิเลยเหรอ วันนี้วันที่29นะ
ใช่
วันอาทิตย์29ตั้งใจ
ตั้งใจมา
มาจาก TikTok อาจารย์เอมี่ คือผมอาจจะมาช่วยทุกวันอาทิตย์แต่ช่วงนี้เทศกาลก็เลยมาทุกวันจนถึงวันที่1เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นวันอาทิตย์เนี่ย ผมจะมาทุกวันอาทิตย์ บ้านผมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์มาหาผมได้นะฮะแล้วก็ ทุกวัน ก็จะมีอาจารย์เอมมี่อาจารย์ อาคมอาจารย์ปานีนะฮะอาจารย์เล็กนะฮะก็จะมาดูหมอให้ฟรีตั้งแต่บ่ายโมง แล้วก็ทำพิธีแบบเนี้ยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ ฟรีดีไหมชอบไหมที่ห้างฟีนิกซ์นะฮะพันทิพย์ประตูน้ำ แล้ววันนี้พี่เปามา รู้สึก
อยากจะรู้ว่า
อยากจะรู้ว่าอะไร
อยากจะรู้ว่า เราจะไปไหว้อะไรดีที่ว่าขอขมาที่แบบว่า ใน
ในปีใหม่จะไปไหว้อะไรดีเอาแบมือมา เดี๋ยวดูหมอให้ ก็นี่ไงพ่อหุ่นพยนต์ก็เอามาให้ถึงที่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเนี่ย ควรจะแขวนเพิ่มเติมก็คือหลวงพ่อโสธรกับหลวงปู่ทวด ให้ติดตัวไว้ นะฮะ
แต่ตอนนี้หลวงพ่อเงิน
ก็ดีเพิ่มหลวงพ่อโสธรกับหลวงปู่ทวดด้วยช่วงนี้นะ ท่านจะมาช่วยทำให้เรา เขาเรียกว่าการเงินการทองอะไรอย่างดีขึ้นเข้าใจความหมายไหม แล้วก็ กินขมิ้นชันกับ แตงกวาบ่อยๆก็จะดีนะฮะแตงกวานะแล้วก็ช่วงนี้ก็ไปปล่อยปลาบ้าง สวดมนต์สวดคาถาเงินล้านไว้ก็ได้ นะฮะแค่นี้ก็ดวงก็ขึ้นแล้วเอาเงินให้พ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรแล้วของพี่เปาดีอยู่แล้วเสริมให้หมดแล้ว เนี่ยเอา ลงหัวให้ รวยรวยเยอะๆนี่นะฮะ อ่ะวันนี้มีความสุขไหมมาที่ฟีนิกซ์ พันทิพย์ประตูน้ำ
ตั้งแต่ ด้านล่างละด้านล่างข้างล่างนะคือขนลุกมาตลอด
ด้านล่าง ไม่ ขอ
ใช่ขนลุกมาตลอด
ตึกใหม่เลยขนลุกมาตลอดเลยเหรอ
ใช่ขนลุกมาตลอดว่าก็ภาวนาว่าวันนี้ก็ขอให้เจออาจารย์นะ
อืม
อะไรเงี้ยขอให้เจอวันเนี้ย
อืม
เพราะว่า กะว่าเมื่อพรุ่งนี้จะมา
อ๋อ
กะว่าพรุ่งนี้วันที่30แต่วันนี้แบบไม่รอละมาดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ เออดีดีดีโชคดีนะวันนี้พ่อหุ่นพยนต์มาพ่อร่ำรวยมาวันนี้วันเดียวนะเออ
อ่า
ได้รับได้ไหว้ท่านแล้วนะ
ได้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปฟรีเลยนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับท่านแล้วเก็บไว้
เออเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้อ้าวให้โชคดีนะพี่เปานะร่ำรวยเยอะๆครับ